มันเท่จัง
พี่ไม่เห็นภาพว่ะ
เปลี่ยนตัวเลย
พี่ไม่เห็นภาพว่ะ
เกมสองเปลี่ยนตัวเลย
อยากเล่นอะไรเล่นเลย วันนี้เอาอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้อง test เหมือนเดิมมั้งไม่ต้อง test บอกเขาไม่ต้องปรับ
ออสเธอมาสามรอบ
ไม่เกี่ยวหรือเป็นที่ตัวหนู
ใจร้อนเลยครับใจเย็น
อะไรวะ
เราเราได้ใจร้อน
อะไรอ่ะ
คุณ เอ็น ที เอ็น สี ทำไมเมื่อวานคุณบอกมา ทำไมเมื่อวานคุณไม่มา
ใครขึ้นครับ
เล่นเกมเป็นเช้าก็บอกเขาไปดี
ใครขึ้น
ตื่นไม่ไหว
ตื่นไหวผมนอนไววันก่อน
นอนกี่โมงนอนไวนี่คือนอนเช้า
ไวของผมคือตีสี่
อ๋อ มันเท่จัง คุณกำลังฟังอะไรอยู่
ฟัง จีหอย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวาง
เข้าได้หมดเนี่ย
คุณออกกันช้าทำไงอะ
รีบจบแล้วมัน
รีบจบ
ตามสูตรไม่ค่อย
เราแค่เอาศูนย์ไปเลยง่าย
ๆได้มึงก็ปล่อยยาเลย
เป็นก่อนเลยอ่ะปล่อยก่อนเลย
หวานกันเลยเกมแรก
คุณอยากจะเล่นเกมแบบ Pro Player ไหม บอกลาความช้าความ lag ด้วย Exit Lag Exit Lag ซอฟต์แวร์สำหรับชาวเกมเมอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อลด สอง ปัญหาหลัก ที่มาทำให้เราปวดหัวเวลาเล่นเกมอย่างความหน่วงและ Packet Loss มาใช้ Exit Lag กันใช้งานง่ายแค่เปิดแอปแล้วเลือกเกม หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ Exit Lag ช่วยการเชื่อมต่อของคุณให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าคุณอยากจะลบความ lag ลงเพียงใช้โค้ด Talon หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายข้างล่างนี้ รับไปเลยทดลองฟรี สาม วัน และลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสมัครสมาชิกรายปี
คือว่าผมคุยกันแล้วเนี่ยพาเห็นภาพสี่คนแล้วเนี่ย
พี่ไม่เห็นภาพว่ะ
เปลี่ยนตัวเลย
พี่ไม่เห็นภาพว่ะ
เกมสองเปลี่ยนตัวเลย
อยากเล่นอะไรเล่นเลย
เป็นแผนไงเป็นแผน
ทำไงฮีโร่อ่ะ
ผมแบบเน้น skill play skill play counter
ไม่มีพี่ไม่มี skill play แบกได้สี่คน
ลองหนเดี๋ยวพวกผมพาเดี๋ยวพวกผมทำเอง
ได้ กูยืนอยู่บ้านอยู่บ่อ
กันแล้วก่อนให้
กดตีให้
เดี๋ยวกูกดตีให้พี่อมหาข้อมูลให้หน่อยกดทีนึง
แล้วก็นอนต่อ
กูออกแล้วกูดาวสี่สิบ
คนมาช้าหนึ่งลาย
อดกินซูชิทำมือมาช้าเพราะว่าเป็นรออันนี้สามสิบคิวโปโต้คันเนอร์น่ากินไหมระหว่างระหว่างที่หายไปไปทำอะไรมา
อะไรนะ
ระหว่างที่หายไปไปทำอะไรมาบ้าง
นอน ไปนอนเดียว
เขาบอกเขาไปนอนมา แล้วได้ฝึกฝึกตนบ้างปะ
อะไรนะ
ได้ฝึกตนบ้างไหม
ฝึก carry นี่ฝึก carry แต่ว่า
เก็บปืนอยู่
ฝึก carry ถือปืนอื่น
เออถือปืน ถือปืนเหมือนกันได้เหมือนกัน
ก็ว่าทำไมโหดขึ้น
วันนี้เอาอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้อง test เหมือนเดิมมั้งไม่ต้อง test บอกเขาไม่ต้องปรับเสียงนะ
เหลือเดียว
เหมือนเดิม test ทุกอย่างเหมือนเดิม
นี่คือพวกอู พวกอู
บอกไม่เอาเลยว่ะแอบได้ยิงอ่ะ
นี่คือพวกอู
ไม่โดนมาตามไม่ลง
ใช่ไม่ตามไม่ลง
เฮ้ยไหวไหว
มันมันจะเกี่ยวสุดนะเว้ยมันจะเกี่ยวสุดนะเว้ย
นอนตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เล่นได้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 เทน่าตายเทน่าตาย
แค่สองเว้ย
ตายตายตาย
มาเฮ้ยพี่ยกพี่ยก
ดู
ด้วยดูด้วย
จะกำลังไปนะเว้ย
โดน
เฮ้ยอัดแวนได้นะเว้ยหลังอ่ะ
แวนแวน
อย่าจุบนะเว้ย
แวนแวนแวน
แวนจะตายนะ
แวนตายแวนตาย
แวนตาย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ถอย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
น่าต้องถอยแล้วอ่ะ
ล็อกคิว
คัดหลังไว้ให้อยู่
จุบติดผม
มาได้มาได้มาได้
เออจุบติดโอ้
อัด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 
อัดอัดอัด
บักบัก
ไว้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 
ไว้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 
ไว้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 
เกือบดีป่ะเกือบมาดีละ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วคุมดี
เปิดวะ
ไหวเดี๋ยวเว้ยพี่โอม
ใจเย็น
ไอ้หลาม
หลามจะจบแล้วนะ
หน้ามากูหน้าตายแล้ว
ไม่เป็นไร
ไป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 
ฟิกตบฟิกตบ
โอเค
เออไปบ้านหน่อย
ไม่บาสอาจจะรับไหวนะเว้ยข้างล่างอ่ะ
เด็กครึ่งหลอดแล้วนะ
ฉลามมันจะใส่
รถไฟมีฟิกปะวะ
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลองไหลหลามตีบ้าน
นะกูเบรกฟอร์เรนไว้กูเบรกฟอร์เรนไว้
ไม่ไม่ฉลามจะตีบ้านฉลามจะตีบ้าน
เดี๋ยวเอาเอาเอาดาก่อนเอาดาออกก่อน
ฉลามฉลามเอาผมนะเว้ยไอ้
ตันหลังไว้
คลิปคลิปคลิป
ต้นไม้ตบกู
ไม่ไม่ไม่คลิปคลิป
โอเคเพื่อน
คลิปข้างแล้วเพื่อน
ต้องใส่ตีแบบสองวิอ่ะ
ไม่โดนสักอย่างเหรอวะพี่
ชิว
ไม่อะไรตายปะ
ตายแล้วตายแล้วอย่างไรก็ตาย
มันไม่ได้ฟิกนะ
พอดเป็นอีกอยู่ในเลนขวาอยู่ในเลนขวาเฮ้ยกูเดินมาตรงลาน
น้องหมดแล้วน้องหมด
ตายตายตาย
ตายตาย
สวยเว้ย
ตีห้าวิ
ใจเย็นใจเย็น
สวยแล้วสวยแล้ว
คือบ้าน
ลันดอลันดอ
ดอ
มึงยิงนันดอก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปิหลังเดี๋ยวกูปิหลัง
มันไม่เขียวไม่เขียวไม่เขียว
หลังได้
ไม่เขียวไม่เขียวเอ้ยมีแล้วมีแล้ว
เฮ้ยลันดอหมดแล้ว
ให้มึง
เดี๋ยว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 
มีไตเกิดมีไตเกิดมีไตเกิด
เดี๋ยวยาอีกแล้ว
เออลำมูหลานนะเว้ย
ไอ้พอเราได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 ้
มูหลาดมูหลาดอยู่นี่มูหลาดอยู่นี่
ต่อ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 
ต่อแล้ว
ตายตายตายเล่นจบเล่นจบ
ไม่ไม่ระวังนะไม่ระวังนะไม่
เย็น
กูต้องฟิกกูต้องฟิกออก
ถอยได้
ได้ได้
ถอยได้ถอยได้
เฮ้ยดอดอดอ
จะตายดอจะตายดอจะตาย
ดอเจ็บ
ตัวหน้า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 
ดูกูได้ดูกูได้
เออมัน
แล้วดอล้มแล้วดอล้ม
ไหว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 
มาได้ปะ
ดอเขียวแตก
ไอ้ดอเขียว
นายย่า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 
หมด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 
เออกูไหวกูไหว
ไหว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 ลองตาย
มันเกิดมาได้ไงวะ
เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนเฮ้ยเหลือเหลือเหลือมูหลานเฮ้ยลองมันปลาหมด
จริงจริง
เฮ้ยระวัง
ตายตายดึงได้ดึงได้
ไม่ไม่คือคือลีผมนะเว้ยพี่พี่อมลีผมไปนะ
ตายตายตายได้ตายได้
ตาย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 
ไอ้บนล่างจะแตก
เฮ้ยบัสไหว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 
ไอ้อุ้ย
อุ้ยอ่า
มีเขียว
เอ๊บ
เอ๊บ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 
เกือบไหว
เกือบไหว พยายามไม่กอดท้อ กูว่าไม่ยิงไม่เข้าไม่
กันได้
ไม่เกี่ยวนะคะอย่าโทษออสนะคะออสไม่เกี่ยว
ออสเธอมาสามรอบ
ไม่เกี่ยวหรือหรือเป็นที่ตัวหนูอะแต่ที่ออส
ออสแหละ ไอตัวนี้มานี่คือ ไม่เอาอะไรให้เลย
ออสผิดอะไรออสน่ารักจะตาย
เกมต่อเกม
เกมสองเลย
เจ็บ
รู้แล้วมึงต้องมาแน่
ใจร้อนเลยกับใจเย็นอะ
อะไรวะ
เราเราได้ใจร้อน
อะไรอ่ะ
เรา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 
มีกองหลังพี่
อย่า อย่าให้มีเหล็กสามบอกแค่นั้นแหละ
เอออย่ามีเหล็กสามอย่าเอาจริง
ถ้าถ้าเหล็กสี่นี่ไม่ใช่ละ
เหล็กสี่เครื่องทองละ เหล็กสามเครื่องเงิน
ถ้าเหล็กสี่นี่ไม่ใช่ละ
เหล็กสี่สนิมขึ้น
นี่มัน
ทำอะไรนะ
ขอถ่ายตอนนี้ได้ว่าท่าท่านี้ ภาพหาดูยาก เหมือนมีอะไรมากระทบท้องอ่ะ
บ๊ายบาย
ไปเลยนะออส ถ้าคุณยังไม่เอาจุกดุกดี้มาแล้วก็
เออว่ะ วันศุกร์หน้าเจอ เค โอ จี คุณจุกดุกดี้ดุกดี้มาแน่บ๊ายบาย